สวัสดีครับทุกคนที่เข้ารับชมช่อง joe channel ไอโจแฟนเพจนะครับสำหรับมือนี้ครับ ผมมาอยู่ที่งานวัดของผมแล้วก็เตรียมของขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีทั้งลูกชิ้นหลากหลายเลยครับ แล้วก็เป็นปลาหมึกไข่ย่างนะครับ ทุกๆคน มือนี้เขามาลุ้นกันว่าผมสิขายของได้ซ้ำใดนะครับ ทุกๆคนเนาะเป็นว่าเป็นงานวัดที่ เป็นงานปิดทองนิมิตนะครับอ่าในวัดในตัวอำเภอใกล้ๆหมู่บ้านครับผม มาเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผมตอนนี้ก็จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ทุกคนไป น้ำจิ้มสูตรเข้มข้นเราทำกันเองนะครับ เป็นน้ำจิ้มบักขามสูตรลูกชิ้นยืนกินนะทุกคนอันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาหมึกไข่ย่างนะครับ เข้มข้นเหมือนกันครับผมทำเองครับผมเราเคี่ยวเป็นอย่างดีนะครับ รับรองลูกค้ากินต้องติดใจทุกคนแน่นอนครับผมเออตอนนี้เรากำลังเสียบลูกชิ้นอยู่ครับผมไม้ละ
สิบบาทครับ
นี่สิบบาทครับผม
ครับผม
มา
อ่าหกลูกใหญ่ๆเลย
ราคาย่อมเยาหกลูกเลยครับ
ครับผม
แน่น โหยหมึกย่างน่ากินมากทุกคน ผมใส่สามสิบห้าบาทสามตัวร้อยนะครับ ทุกคนใหญ่มากๆซ้ำนาพุ่นนะ
นี่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูหน้าครับผม
โอ้ บิ๊กบึ้มนี่ไซส์นี้โหดสุดๆโอเคครับ
ครับชุดนี้ครับสามตัวร้อยครับผม ครับ
โอ้ขายดิบขายดีนะครับ
ครับผม
ส่วนไม้เล็กในยี่สิบบาทนะครับ
ไอ้ไปกรรมการเนี่ยครับผม
ข้างในเป็นไขมันใช่ไหม
ไข่หมึกครับผมไข่หมึกครับ แป๊บหนึ่งนะครับเราจะพูดเด้อ
อันนี้กี่บาท
ตัวนี้สิบห้าบาทจ้ะ
อันนี้ยี่สิบ
ครับผม ใส่ทุกตัว โอเคครับ
เออ
อันนี้ถ่ายอยู่ไหม
ผม ถ่ายอยู่ครับ
ได้ครับผม
พอดีมาทำคอนเทนต์ด้วยครับ
โอ้ทำคอนเทนต์
โอเคโอเคครับขอบคุณหลายๆครับที่อุดหนุนนะจำ
ไอไอไอที่ทำคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่าครับ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านยางอ่ะ
เหรออ่านั่นแหละชอบดูหรือว่าเจ้าเป็นคนขาย
พี่ชายผมพี่เขยผม
ไม่เคยเหรอ
น่า
แต่แต่ผมเป็น
ยอดวิวปังมากเลยนะคนรู้จักเขาเยอะคนซื้อเต็มเลยตอนนี้
ครับ ผมเป็นซาเล้งเขาเป็นรถใหญ่
อ๋อนั่นแหละครับนั่นแหละเออ
ผมขายคนละเส้นกัน
ตั้งแต่
อ๋อครับครับ
ร้าน ร้านไอ้ไม้ไปแป๊บเดียวก็คนดูเต็มเลย
เอ่
ไปนั่งกินไอ้ไม้ไอ้บัวตะเคียนไหม
อ อันนี้เปิดอ่ะวันนี้เปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดครับเปิด
เอออยู่อัดอยู่ครับอัดอยู่ครับ
<laughs> อัดอยู่
โอเคอัดอัดคลิปอยู่ครับยังไง
มีมีสองคันนะไม่ใช่มีคันเดียวนะมี
อืม
ในหมู่บ้านเหรอ
ครับมีผมคันหนึ่ง
เหรออ๋อ เอ้า
ครับ ออกกล้องเหรอออกกล้องเหรอไหนผมถ่ายดิเอาเคี้ยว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 ได้
ออกออกด้วยออกด้วยออกด้วย เออ ออกด้วยออกด้วยอร่อยอร่อยนี่เลย
เคี้ยว
ได้ได้ครับ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลย ไหนชิมดูเลยรสชาติ
ครับลองชิมดูครับ
เออเราเราเราลองชิมอ่าต้องชิมโปรโมท
ไหนชิมดูอ่าอ่าอ่า
ตีชมได้ครับผม
นิดนึงอ่าฝากด้วยครับฝากช่องเลยเออ
เอา
ชิมรสชาตินิดนึงครับ
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
อ่า น้ำจิ้มแซ่บจริงไหมเอาความจริงเลยไม่ต้องเฟกไม่ต้องอะไรเลย
อ่า
อืมแซ่บแซ่บครับแซ่บ
น่า
นัวครับนัว
อ่า
กลมกล่อมนี้เนาะ
ครับ
เออ
นี่แหละของแท้ครับผมนี่ครับเอาต้องของ
ได้ได้ได้เยอะด้วย
ครับโอเคขอบคุณนะครับผมครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุยแรกเนาะ ทำมีครับเจ้าลดให้ห้าบาทเหมือนเดิม
ไก่ย่างกินย่างไม่แซ่บไม่เอาตังค์จ้า
เอาหกตัวเลยหกตัวเลยนะครับเนาะ
จัดไปครับเดี๋ยวอุ่นให้แป๊บนึง
เอาเป็นน้ำจิ้มสองกันเนาะดีว่ากันเลยเออ
ได้ครับ
เอาเอาจานลูกอีกสามเลยเออ จ้าลูกชิ้นเอาไปเลยครับผมไปแล้วสิบบาทจ้าลูกชิ้นจ้า
จัดไปเลยคร
ไปเลือักลูกชิ้นเลยครับ
บ เราน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอยู่แล้ว ใหญ่ๆจัดไปเลย
รับประกันใน joe channel
ขอบคุณนะครับครับ
เดี๋ยวละ โอเคครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับผม
ครับผมใหญ่ไป
ครับ มาแล้ว อ้าวอาจารย์โจตัดนะเราจะย่างต่อแล้ว
เราไปคอมเมนต์ใต้เพจเลยนะถ้าว่า อร่อยไม่อร่อยคอมเมนต์ไปเลย
อ่าที่วันนั้นอร่อยไหมไม่มาเลย
เออไม่ว่ากัน
รับได้ทุกกรณีลาดเลยป่ะครับหรือไม่แยก ลาดเลยมั้ง น้ำจิ้มลาดเลยจ้า อ่ะโจจับผักก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าจะกินเบิร์ดสองอันสามอันนี่พ่อแล้วโจเนาะ เดี๋ยวบ่เลี้ยงกับสามมันก็เบิร์ดถ้าน้ำจิ้มเบิร์ด ครับ จ้า โอเคครับโอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ
หมึกย่างชิ้นย่างผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีนะจ๊ะ
นี่ ได้ได้ ไม้ยี่สิบแต่ได้สองตัวไง คุ้มไหมอันนี้สิบห้าแต่อันนี้ยี่สิบแต่สองตัว ตัวเล็กกว่านี้นี่แต่มันได้เยอะ เนี่ยสนใจไหมครับ
สนใจครับ
โอเคเลยครับมายี่สิบเลยครับนี่ได้สองตัวยี่สิบเออมาเอามาเดี๋ยวตำมังย่างให้ลูก
สนใจครับโอ้โห เจ๋ว เจ๋ว เออ
อ่ามาใครเจ้าอีกมีไหมเอาตัวเดียวนี่ลูกโอเคครับ ยี่สิบบาทเหมือนกันครับผมเอาไหมมาลูกมาเอาเนาะ
เออพอกินไหม เอา สองโตแบบนี้ป่ะ
จ้า
งั้นเอาบอกดูว่าไม่
นี่แหละโอเคเหมือนกันเลย อ่าเดี๋ยวตาจัดให้ก่อน
หมึกย่างชิ้นย่างจ้า เอาเอาเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาเราไปจอบงานบ่ไหว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
อ๋อ หมึกย่างชิ้นย่างจ้าสิบบาทครับสิบบาทเดินผ่านไปแล้วผ่านมาต้องแวะนะจ๊ะ
อ่า อันนี้ครับ
ขอบคุณนะครับลูกไป
ยี่สิบบาทครับ
แซ่บ
ยี่สิบบาทครับ
ไหนวะ
ครับ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายยังจ่ายแล้ว
จ่ายคนนู้นแล้วแต่คนนี้ยังไม่จ่ายเออคนนั้นจ่าย
อ๋อคนนี้ได้แล้วผมได้แล้วอ๋อ
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมครับ
ถ่ายอยู่ครับ
อยากจะเด็กชนประทานครับผมชนประทานครับ
โจมาทานเลยครับ
อ่า
ครับครับครับ
ประธานสุดยอดเลย
อ๋อ
แล้วเข้าไปดูคลิปครับผม
โอเคจัดไปจัดไป
ครับครับ
ดูไหมกินอะไรไหม
สิบบาทลูกอ่าลูกชิ้นสิบบาทไปเลยโอเค
ไม้ละสิบบาทครับผม เลือกเลย
จัดมาเลยครับ
น้ำจิ้มอร่อยแน่นอน เออมึงเลี้ยงดิเออ
เออ
เออ
มาฐานมาฐาน
ลังเล ลังเลก็ได้เออช่วยกันออกเฮ้ยอันนี้ได้อะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
น้ำส้ม
แสดงว่าไปยิงยิงปืนมาแล้วพวกนี้ยิงปืนก็หมดตังค์แล้วนี่
เออน้ำส้มมาเว้ย คาราเบลนะเริ่มมาเลยลูก
ไม่หมดแล้วครับหมดเลย
หมดเลยนี่หมดเลยเลยครับ
หมดเลยเนี่ย ดีนะเหลือออกมาอยู่
หมดเลยเนี่ยเมียตังค์นะโอ้ เรียบร้อยเลย
อ่าเลือกเลยครับเลือกเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยลูก
นี่หมูเอ็น
ครับเดี๋ยวจะโชว์จิ้มเลยครับ อะไรครับหมึกย่างหมึกไข่ครับลูกชิ้นครับผม
เยี่ยมเลยเนาะ
ตัวใหญ่ๆเลยครับร้อนๆเลยจ้า
เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวดูในคลิป
ติดตามได้ครับติดตามได้ดูทุกคลิปได้นะครับ
เย็นๆหน่อยนะ
ลงลงตอนไหนนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ว่างเดี๋ยวพี่ใส่ลงครับผมครับผมครับ
วันนี้วันแรกวันนี้วันแรกเดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อน
ยอม
โอ้โหอย่างเปรี้ยวครับน้อง
จาดจาด
ไอ้ยา
ๆนึกว่าสี่คิงมาเองเลยครับ
โอ้โห เออ
เลื่อนจัดเลย
เอ
แหม
อเด็กทุกประทานเอาจัดไป
ถ้าแต่ไทยเกาหลีต้องไอ้เหม็นจนปุยหรือเปล่านี่
สี่สิบบาทขอบคุณครับผม โอเคครับครับ
เออเออโอเคขอบคุณนะครับ จิ้มน้ำจิ้มเลยเนาะ
ขายป่ะครับจิ้มวะ
จิ้มเลยโอเคพอถือไปย่างกินอ่างผู้สาวเลย
จิ้มเลยเนาะโอเคจัดไป
เออ
ห้าสามสิบบาท
เอาอีกตัวหนึ่งมั้งอีกสี่สิบแล้วนะ จัดเลยไหมโอเคพอลำท่านเดี๋ยวแถมมือไปเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องลดให้ห้าบาทโอเค
อ่าลดให้ห้าบาทจัดไปเลยสามตัว
จัดเลย
หมึกย่างชิ้นย่างครับผมเข้ามาเลยครับ จะได้ลืม
เอฟ ซี ให้เด้ จังหวะถึงพอดี
ฮะ
จังหวะถึงพอดี ร่วมน้ำจิ้มลูกศิษย์
โอ้ยนัวเลยแล้วอร่อยมากมายมหาศาล
อร่อยมากมาย
เรื่องอะไรครับผม เอาไปยัง
เอาไปปลาโป่งอ่ะ
ปลาปองหรือเปล่า
ยี่สิบบาทอ่ะ
อ่ายี่สิบบาทจัดไป แต่ว่าแต่ว่าอยากได้หมอนบอก โอเคเอาให้ได้เอามาโชว์ด้วยนะโอเคครับผม
อ้าว เอฟ ซี เลยนี่ เอายกมือ เอฟซี
ฮะ
ทำไง เอฟ ซี ทำไง
มาดามาดา
อ่า เอฟ ซี ทำไง เอฟ ซี โอเค
เสียงนะครับก่อนที่จะทำการแสดงนะครับ
อันนี้จิ้มเลยบอก
ขออนุญาตเช็คเสียงสักนิดนึง
มาที่บาทครับ
เสียงพ่อค้าขาย
อันนี้ค่าค่าที่อ่ะ ได้ ก็สองพัน
สองพันก็ป้าให้ก่อนพันหนึ่งก่อนก็ได้
ให้พันก่อนก็ได้
จ้าได้
อาจจะ
ครับช่วงนี้ขออนุญาตเช็คเสียงสักนิดนะครับเช็คยาซ่าสักนิดนึง เอาที่ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายนะครับวันนี้ครับเออวันที่มาช่วยงานก็ช่วยอุดหนุนกันนะครับพ่อค้าแม่ขายกันมาเยอะเลยทั่วหน้าทั่วตานะทุกร้านนะครับขอบคุณมากๆครับ อาจารย์เสียงดนตรีนิดนึง ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ check sound ให้หน่อยครับช่วงนี้ครับ
สี่สิบร้อยหนึ่งพอดีครับ
ตัวอีหลีบ่ได้ แต่ขอกอดน้องในนี้ปัน ใจ บ่แม่นแฟนกัน เพราะว่าพบกันช้าไป แนมตาหู ว่าเฮาทั้งคู่มีไป คิดหัวเป็นห่วงเป็นใย ถึงว่าบ่แม่นแฟนกัน ไอ้กะบ่ถึงแฟน
อันนี้ขาดตัวร้อยครับ ขาดตัวร้อย
ลอยหักลอยซึ้งจังสี กะตื่นเต้นดี
มาสามคนไม่ได้
เยอะตัวน้องลา ผลงานเก่าของศักดิ์ภูเวียงนะครับช่วงนี้เป็นการเช็คเสียง check sound นะครับ
รถครับรถครับ
ครับได้ครับผม
ลสองสามสี่ห้าโล
ปาดไม่ไม่ทั่วบอาจารย์ส่วนที่ดังมวลนิ่มแท้
ไก่ย่างชิ้นย่างครับผมสิบบาทครับสิบบาทอร่อยแซ่บๆนัวๆเลยจ้า
แสดงว่าไม่ทั่วเนี่ย ไม่สายครับดังนิ่ม อ่ะครับเช็คทุกตัวครับก่อนที่จะทำการแสดง ถึงเวลานักร้องและทีมงานขึ้นสู่เวทีแล้วจะไม่ได้มีการผิดพลาดนะครับขออนุญาตเช็คไมค์เช็คลำโพงเช็คเสียงก่อนนะครับ
โหลเช็คความพร้อมนะครับ ครับวันนี้ก็ ทีมงานของ รำวงชาวบ้านย้อนยุคนะครับมีโอกาส ได้มานำเสนอนะครับที่วัดน้อยลำคลองของเรานะครับซึ่งเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาในค่ำคืนนี้ครับเป็นคืนแรก ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ขอจากเจ้า ไป พี่คนน้อย ไร้กิ่งไม้ ไกล ขอพื้นใจกายอา
เอามือไก่ย่างชิ้นย่างครับผมสิบบาทครับสิบบาท จับไหนมาย่างหน่ะจืดๆมา
ไปครับ
ไหน
ไปครับ
โอ้ยเด็กแล้ว ไม่ได้ครับ
ได้ครับ
ไหน ว้าว
เออผมได้แล้วผมว่า เออให้ได้หน่อยวะ
แม่แม่แม่ มาบ่โดนบ่โอเคโอเคครับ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  โอเคโอเคโอเค เอาเลือกเลยลูกเลือกเลยเอออยากได้กินอะไรก็ได้อันนี้ก็ได้ลูกชิ้นก็ได้ อันนี้สิบห้ายี่สิบสามสิบสี่สิบ อ่าสิบห้ายี่สิบสามสิบสี่สิบอันนี้ไม้ละสิบบาทครับ อ่าเลือกวางเลย อ่า มึงมาแล้วบ่ สิบบาทครับ อ่าแยกเลยแยกเลยแยกเลยแยกได้แยกได้ อะไรครับสิบห้าบาทครับ เออวางเลยลูก สามไม่สี่สิบก็ได้บ่ ไหน ได้ได้ได้เอาเลย เอาเลย ได้ได้ เอาเรื่องนี้ลูก ได้ได้ครับได้ กินอะไรดี อันนี้สิบห้ายี่สิบสาม ไก่ย่างชิ้นย่างนะครับเลือกเลยครับ
เหลือไฟทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา
ไก่ย่างชิ้นย่างครับผมเลือกเลยครับ
เหลือไฟทุกคืนวันเพียงหยดเดียวหยุดกันยึดกันให้คอยตั้งใจ ไปได้ดีมีค่าหนุ่มสาวชาวนาก็คือลวง ได้เจอคนแรงแรงปากแม่แก้มยังแดงถึงยังวัน ในตอนนอนน้ำตาเอ่อนองพอเจอคือลวงเขาเลยไม่สนไม่สน เนื้อไฟแล้วแล้วเขียวทั้งก็ดำตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวเขียว ลวงให้เรามองมน มือใจคน พอดังลืมรักควาย เนื้อไฟทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแงนนายเมื่อนั่งหลังควายเมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา เนื้อไฟทุกคืนวัน เพียงเดียวเดียวรวมกันทิ้งกันให้คอยกันตา ไปได้ดีไม่พากันสาวชาวนาคนที่รวง ได้เจอคนเล็กแดง ปากแดงแก้มแดงแดงที่รวง ในตอนนั้นนอนน้ำตาเอ่อพวงเจอเธอลวงเขาเลยไม่สวงไม่สน เนื้อไฟแล้วแล้วเชียว ตั้งตัวเดียวทำให้คนเดียวทน ลวงให้เราร้อนรน ที่นี้ได้ผล พอได้กันรักด้วย
อันนั้นเก็บมาสองสองสี่ห้าสิบห้า
ไข่ไม่ไข่บาไม่เป็นไข่บา ได้ยังไรปวด
โอเคครับสี่ห้าบาทครับผม
คนหลายคนเว้ยมาบึ้มบึ้มบึ้มเลยไปประกาศว่าไง
เก็บไว้หา สัญญากับแม่นางรำ เกิดจริงๆพี่น้อง
ไอ้ joe channel นะครับยูทูบนะจ๊ะ วันนี้มายูทูบจ้ะเว้ย ได้เจ็ดตัวร้อยไม่ได้จ้ะ
ไปฝากช่องยูทูบ joe channel ไอโจแฟนเพจด้วยนะครับ
กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จ้า
ยูทูบ joe channel
ครับ เอาชุดเล็กเนี่ยตัวสามสิบจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะ
ยูทูบ joe channel พิมพ์อะไรไปก็เจอ joe channel
เยอะเว้ย
พิมพ์อะไรก็ได้ joe channel พิมพ์ไปเลย
รถนี่ก็สามตัวร้อย แถมไม่ได้นี่แถมใส่ถุงไหน
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาว่าไง
เจ็ดไว้หกตัวร้อยร้อยเจ็ดแล้ว
ว่าลูกค้าเข้าถึงเราต้องเข้าถึงลูกค้าเหมือนกันนะครับ
ไว้ไก่แปดตัวไปเลยเอาให้ถึงใจมึงเจ้า
เออเอา เออ
ขาดทุนไข่กันซ้ำ
เออ
เออเอา
เอาอันนี้กับแถม
ว้า ไปไปแล้วครับกลับมาเด้อมือบ่ได้เห็นกันหรอกมันมีเงินซื้อของ
เอาไปว่าเจ้าเปล่าเนี่ย ไปว่าเจ้าเปล่า
เอาต่อครับเตางอยครับเตางอย
ว่างั้นไปซอย ไอ้เอียงก็ไอ้ซอยได้ไอ้ปลาลูกปลาไข่ปลาดิไปเบาเนี่ยนี่นั่นก็จะไปขึ้นนี่ไปที่นี่เด้อป่ะนี่ซอยวัดเฮาเนาะ
เอามันๆเนาะ ขอบคุณคุณปราณีเงินแสนเป็นอย่างสูงครับเหมามาสามรอบ
จ้า จ้า นี่นะครับ joe channel
เอาโจ๊ะโจ๊ะครับโจ๊ะโจ๊ะ
ไอโจเวนเพจไปบ้างไหมครับติดตามได้ดูได้ครับ มากับคนไลค์กดแชร์ถ้าบ่มากับยักษ์คนดาเฮ้ย
คนยาอะไรเนี่ย
ไอ้คนดาหลายแล้วเนี่ยหันอ่านมึงเอาโลด
ไอ้โจนี่ยาว
จ้ามีคนเดียวกันนี่นะครับสอง
อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับ เอาไปสองคนนี้กันมา
เอาตังค์ให้น้องๆนะครับไปปาลูกโป่งเอาปาลูกโป่งปาลูกโป่งไปไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน มาใครเออใครจะแม่นวะเฮ้ย กี่ดอกกี่ดอก
สาม
สามดอกยี่สิบเอา
เอา
โอ้ยดูครับของแท้แล้วครับเมื่อกี้มาเอารอบแรกไม่ได้แล้วครับรอบนี้มาเอาใหม่ครับเอาเอาคนละดอกคนละดอก เอาคนละดอกเร็วๆ เอาใครจะไปเริ่มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแถวก่อนเดี๋ยวแถวเดี๋ยวแถว เอา เอาจัดโอ้ยอะไรวะ
บอกแล้ว
โอ้ เอ้ยเอาได้ไงวะอย่างน้อยก็ได้วะเออเออเออ เออ
ตอนนี้ถึงมาแล้วประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ไปช่วยงานกันครับมาขายของผมซอยงานผม
ครับคุณผู้ชมนะครับเด้อมาใส่งานกันหน่อยนะครับเนาะ วันนี้มารับของสายที่บ้านกันนะครับเด้อ เพื่อให้ไปเรื่องไปเจ้า ไปไปว่า บ่ได้ จะเปรียบเป็นความรักสิ่งว่าคงควรกับไว้
ครับ
ครับสวัสดีครับ เขาไม่รู้นะมันนี่ตีนะระเบียบว่าสินมาของเด้อ เอาว่าเอาว่า เอาเห็นบุญเอกแต่ละคนเดี๋ยว
เจ้าเสียงเป็นจะไหน
หาทุ่มครึ่งแล้วครับทุกคนตอนนี้ร้านค้าแทบจะปิดกันหมดแล้วครับเก็บกันหมดแล้วครับ
คอยหักจากเขา
แต่ว่าเจอไอ้ไอ้พอดไปเปิดตัวหนาวนะไอ้พอด
ของเราขายได้หมด วันนี้ขายเรือนะทุกคน
ถ้าแสดงบอก
ทุกร้านเลยครับขายเรือครับผม
วอวอ
จังไง
บ่เป็นหยังครับมื้ออื่นมาสู่ไหมเพราะว่างานมันตั้งเจ็ดมือครับ นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นมาสู่ไหมครับผมยังไงก็ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะขาย ดีขนาดไหนครับผมมื้อนี้ก็ม่วนขนาดเลยครับเจอ เอฟ ซี ตั้งเยอะตั้งแยะมา เดี๋ยวมาเจอกันในพรุ่งนี้ครับฝากไว้ครับสวัสดีครับ